สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ทักทายกะกลางคืน FC ทุกๆท่านในนอกต่างจังหวัดนะครับ สายการงานวันนี้หยุดเต็มสูบวันนี้วันอาทิตย์ 28 นะครับ เอา ก็เวลานี้ช่วงนี้ก็เช้าๆอย่างนี้นะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ สายการงานสายบริการนะครับ ท่านไหนอยู่ไหนบ้างต่างจังหวัดก็คงเริ่มจะเข้า อะไรนะเขาเรียกปลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับ อยากกินปลาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่ไกลนะครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีพ้อง อยู่แถวนี้นะครับ อยู่ตัวคนเดียวนะครับ ถ้ามีเพื่อนพ้องน้องพี่ก็เขาต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ยังได้เอามากินนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ฝากอยากให้แม่นี่ทำแดดเดียวส่งมาให้ก็แล้วกันนะครับ พวกปลา ปลาข้าวม่นปลาข้าวสอยอะไรอย่างประมาณนี้นะครับก็เห็นเขาลงลีลงยังก็เป็นแต่อยากกินอยู่นะครับ <laughs> นะครับเอ้า วันนี้ก็ ทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะครับ ได้มากได้น้อยก็ไปนะครับ ทุกวันนี้วันละพันเนี่ย น้ำลายเหนียวนะครับ วันละพันน้ำลายเหนียวนะครับ แต่ถ้าวิ่งเช้าเข้าบ้านสักทุ่มสองทุ่มอย่างนี้นะครับ ในความรู้สึกของผมนะ รับงานแอปด้วย สายมิเตอร์ด้วยสายโบกด้วยเนี่ย มันก็น่าจะได้อยู่ประมาณ1,500ถึง1,800นี่แหละนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าการขับรถแท็กซี่นานๆ ใช้เวลา ยาวๆ มันจะมีความรู้สึกว่า เพลียนะครับ ท่านจะ ขยันได้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่3ที่4นี้ท่านจะเริ่มเพลียแล้ว เพลียคือแบบไหนเหนื่อยแบบว่ามันเหงื่อไม่ออก มันจะเหนื่อยแบบ ลักษณะอาการนอนแล้วไม่อยากตื่นนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยก็วางแผนการขับรถให้ดีที่สุด ท่านถนัดกะไหน ท่านถนัดเวลาไหน ท่านก็วิ่งเวลานั้น อย่างผมนี่ ผมไม่เคยขับ เคยขับนานอยู่กะกลางคืนสมัยขับรถเช่าเขาประมาณ5 ปีก่อน6 ปีก่อนนะครับ ขับรถเช่าเขานะครับกะกลางคืนนะครับ ก็เคยขับอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้มานี่สายตาผมไม่ดีนะครับ มันเป็นภาพซ้อนนะครับ แก่มาก็อย่างนี้แหละนะครับ สายตาไม่ดีนะครับประวัติดื่มเหล้าเยอะอะไรร่างกายนี่พังเยอะนะครับ แต่ยังดีที่ผมเนี่ย ไม่ทิ้งในเรื่องการออกกำลังกายและสุขภาพนะครับ มันก็เลยพอมาได้ถ้าเป็นงั้นเนี่ย เพื่อนพ้องน้องพี่ผมในสมัยนี้เบาหวานความดันมาหมดแล้วนะครับ <laughs> แต่ผมก็ยังไม่เคยไปตรวจนะว่าเป็นโรคอะไร แต่กลัวเป็นโรคหัวใจเพราะว่ามันจะเจ็บแป๊บแป๊บใต้ราวนมนะครับ บางครั้งนะครับ ปะท่านวันนี้นะครับยังไม่ออกไปเลยนะครับ รอให้มันตี 5:30ก่อนก็ละมาทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอให้มันหมาร่ำรวยนะครับ ท่านค้าขายอะไรก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับทำมาหากินก็ขอให้ สุจริตในต่ออาชีพของเรานะครับ เงินก้อนนั้นเราได้มาเราก็จะมีความสุขนะครับ แต่ถ้าเงินไม่สุจริตมาเนี่ย มันไปง่ายนะครับ อย่างเช่นวันนี้วันอาทิตย์เนี่ย ท่านไปเหมามาได้สัก 4-5 พันเนี่ยท่านไปลงมวยท่านก็อาจจะเสีย อันนี้ผมพูดตัวผมเองหรอกเคยเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นนะครับ เหลวแหลกมาหมดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย สมัยขับแท็กซี่ลีโม่นู่นนะครับ นะครับ วันนี้เราก็ต้องทำตัวให้ดีที่สุดนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนนะครับ ไป ท่านไปหาเงินกันดีกว่าครับ ได้มากได้น้อยก็ทำหน้าที่ของเรานะครับ